ทีนี้มาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในแต่ละพื้นที่กันบ้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์องค์เจ้าที่นั่นใช้ช่วงเวลาที่ประชาชนลำบากเดือดร้อนอย่างนี้ เอาของในวัดออกมาแบ่งปันกัน
ครับ
มีทั้งบางส่วนที่ไปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร แล้วเอามาแจกด้วยนะคะ
อืม ฮะ
ดูค่ะมากับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเลยในภาพนี้ก็คือเจ้าอาวาสวัดไทรงาม พระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโยนะคะ วัดไทรงามนี่อยู่ที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ ท่านนำเอาสินค้าการเกษตรที่รับซื้อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนด ก็คือเดือดร้อนจากโควิด -19 เนี่ยฟักทองฟักเขียวแตงโม แจกให้กับชาวบ้านในชุมชน ย่อที่อยู่รอบๆวัดนะคะ มากับคุณสันเพชรบุญญามณีผู้ช่วยผู้ดำเนินงานของคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา มากับ ฟักทองแตงโมเต็มคันรถเลยนะคะ
ครับ
แจกให้กับชาวบ้าน คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าวาดวัดไทรงาม ท่านก็เคยนำข้าวสารไข่ไก่ข้าวกล่องน้ำดื่ม แจกให้กับชาวบ้านในชุมชนรอบวัดไทรงามตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรกแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาแบ่งปันกันอีกหลายครั้ง ชาวบ้านได้รับของแจกจากพระก็กราบขอบพระคุณท่านนะคะ ที่มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนเสมอมา ให้มาเป็นฟักเขียวฟักทองอย่างนี้ แตงโมอย่างนี้กินได้ทั้งนั้นเก็บได้ด้วยนะคะ
ครับก็ทำได้ทุกอย่างฮะแต่ฟักทองนี่ก็ <laughs> จะทำแกงบวชจะทำแกงกะทิจะผัดไข่นะฮะจะต้มจิ้มน้ำตาลทรายก็ได้หมดนะฮะ
ได้ทั้ง ข้าวหวานครบพร้อม
เก็บไว้ได้อีกนานเลยนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ
พระวัดเขาพระทองฮะก็ตั้งโรงทานทำกับข้าวแจกประชาชนเหมือนกันนะครับ วัดเขาพระทองตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับพระมหาอารยนันท์อานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองเนี่ยนะครับ พร้อมกับกรรมการวัดก็ช่วยกันปรุงอาหารกล่องแจกจ่ายพี่น้องนะฮะเจ้าหน้าที่ด่านหน้าประจำจุดตรวจคัดกรองในพื้นที่อำเภอชะอวดนะครับสร้างขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็แจกจ่ายชาวบ้านตามบ้านบ้านเรือนที่พักนะฮะนี่ก็เป็นการแบ่งเบาภาระประชาชนไปด้วยนะครับ ผลการวัดตัดสินใจตั้งโรงทานเนี่ยปรุงข้าวกล่องเนี่ยนะครับมีเมนูผัดกะเพราไข่เจียวน้ำดื่มผลไม้เฉลี่ยวันละ300กล่องครับแล้วก็นำไปแจกเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้าน
ค่ะ
ญาติโยมสามารถเดินทางเข้ามารับข้าวกล่องได้ที่วัดเขาพระทองด้วยนะครับแต่ขอให้แต่ละครอบครัวส่งตัวแทนมาเพื่อลดความแออัดนะฮะ ที่สำคัญให้ปฏิบัติตามมาตรการสวมหน้ากากตลอดเวลาสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาต้องการช่วยเหลือก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
ค่ะ
ให้วัดได้นะครับนี่นะฮะ